ไม่ได้เห็นกันง่ายๆ เปิดบ้านหรูอาจารย์อ๊อดธนวันต์หมอฮวงจุ้ยชื่อดังที่ดินทำเลทองถูกหลักตี่ลี่แบบเป๊ะๆ แต่ล่าสุดป้าข้างบ้านออกมาบอกว่าสมัยก่อนพ่อขับแท็กซี่แม่ขายข้าวแกง
คือแต่ก่อนพ่อเขาขับแท็กซี่ค่ะ แล้วก็แม่ขายแกง
อยู่ตึกแถวก่อนจะมาเป็นคฤหาสน์ปัญญาหลังใหญ่ บ้านพักตากอากาศในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ที่ดินหันไปทางทิศใต้รับลมรับพลังงาน ด้านหลังโอบล้อมไปด้วยภูเขาลูกใหญ่ เชื่อว่าผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ จะมีสุขภาพแข็งแรง อำนาจบารมี และมีความรุ่งโรจน์ในการทำงานและการค้าขายอย่างมาก
จะเป็นทรงปั้นหยาที่เทหน้าเทหลังคำว่าเทหน้าเทหลังก็คือทรัพย์จะตกจากหน้าบ้านกับหลังบ้านก็คือพูดง่ายๆว่าทรัพย์จะตกภายในครอบครัวที่เราได้ใช้
ครับ
แถมหน้าบ้านของอาจารย์พอเดินเข้ามาก็จะเจอสิงคู่ตัวใหญ่ คอยปัดเป่าเรื่องไม่ดีนั่นเอง ว่าแต่นี่ใช่สิงในแบบที่ตามหากันในรายการครูกะปิหรือเปล่านะ
เป็นทางสามแพร่ง
ทั้งสองฝั่งเลย
ทั้งสองฝั่ง
ก็เลยต้องใช้สิ่งคู่นี้เพื่อที่บอกว่าเมื่อฮวงจุ้ยภายนอกเราเสียเราไม่สามารถไปปิดทางเขาได้เลยเราต้องทำยังไงเราต้องแก้จากตัวเราเองก็คือเอาสิ่งคู่นี้มานั่งรับแทนเรา
เรียกได้ว่าพลังงานดีๆรวมกันอยู่ในบ้านหลังนี้หมด ดีเทลละเอียดตั้งแต่ธรณีประตูไปจนถึงห้องน้ำห้องนอนกันเลยทีเดียว
ประตูนี้มีความสำคัญและประตูบานนี้เป็นตัวกั้นระหว่างนี่คือของสังคมภายนอกนะแต่คือภายในนี้คือของเฉพาะครอบครัวเรา
เท่านั้นไม่พอบ้านก็ยังมีดีไซน์ที่ทันสมัยบ่งบอกไลฟ์สไตล์ความ luxury ชีวิตติด glam ของอาจารย์ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย โดยอาจารย์ออสนั้นก็เป็นผู้สืบทอดศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยรุ่นที่ สิบห้า สานต่อศาสตร์โบราณที่หายไปกว่า สี่พัน ปี รับมรดกมาจากบิดา ใครจะไปคิดว่าหนุ่มที่จบนิเทศใช้ชีวิตสุดโต่งจะมาเอาดีด้านนี้จนชีวิตประสบความสำเร็จ
เรียนนิเทศครับ
พอเรียนจบได้ทำไหมครับ
ไม่ได้ทำ
มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศกระทบไหล่ซุปตามาแล้วเกือบค่อนวงการบันเทิง ย้อนไปในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาจารย์ออสก็เคยไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยมาแล้วด้วย เขาเป็นนักโหราศาสตร์ที่คอยให้ความช่วยเหลือผู้คนผ่านรายการโทรทัศน์ต่างๆ ร่วมกับพิธีกรชื่อดังไม่ว่าจะเป็นแอร์ภัณฑิราและจ๊ะจ๋าพิมรตาปัจจุบันอาจารย์ออดก็มีผู้ติดตามเกือบ สี่แสน คนเลยทีเดียว ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้เสร็จชีวิตเขาก็เฮงไม่หยุด หน้าที่การงานรุ่งเรืองได้แต่งงานที่บ้านหลังนี้มีภรรยาและลูกสาวที่น่ารัก
แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่ก็คือคุณพ่อโทรกลับมาว่าจะกลับมาช่วยเขาไหมผมก็หอบลูกกับภรรยากลับกรุงเทพ
มีเคสชีวิตของอาจารย์เป็นตัวอย่างขนาดนี้ใครเห็นก็ต้องอยากตามรอย มาขอคำปรึกษาจากอาจารย์ออสกันเพียบเลยค่ะ โดยบริษัทตี่ลี่ฮวงจุ้ยจำกัด ที่มีอาจารย์นั่งแท่นเป็นกรรมการบริษัทนั้นเมื่อปี หกสี่ ที่ผ่านมาก็พบว่ามีหนี้สินกว่า สิบห้า ล้าน ได้ยินแล้วหลายคนก็พากันงง พอล่าสุดมีคนมาปรึกษาอาจารย์แค่เจ้าเดียว ก็หมดไปกว่า หกสิบหก ล้านบาทแล้วล่ะค่ะ